ก็คือวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะ ก็จะพาแบบบัก110บักมังคุดของเราไปส่องสาวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะ ก็แบบว่าแบบจะมีสาวน่ารักน่ารักให้เราส่องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อ่ะ
เย็ดเคซูมซูมซูมไปไกลซูมไปไกล ซูมใกล้ซูมใกล้ นี่อาคิมิโตะนิโกนี่ เย็ดเค
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็คือวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะ ก็จะพาแบบบัก110บักมังคุดของเราไปส่องสาวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะ ก็แบบว่าแบบจะมีสาวน่ารักน่ารักให้เราส่องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อ่ะนะเดี๋ยวเราตัดไป ตอนที่เราขี่รถเลยทุกคนไปเติมน้ำมันอะไรเสร็จแล้วไป let's go
โอเคเราได้เติมน้ำมันเสร็จไปเมื่อกี้นี้แล้วก็เพื่อนนำหน้าไปก่อนแล้วทุกคน เดี๋ยวเรากำลังตามไปนะทุกคนนะแต่รถเยอะชิบหายเลยเฮีย ตอนเช้าอย่างนี้แหละทุกคนบ้านผมรถโคตรเยอะกล้องสวยไหม แบบโคตรสวยโอ้โหไฟเลี้ยวไม่เปิดเดี๋ยววัวแทกหน้าซะแล้ว โอเคไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันเถอะ กับเพื่อน
ส่วนมากแบบปกติผมจะขี่อย่างนี้อยู่แล้วนะทุกคนนะ แบบว่า120เป็นไปแบบขึ้นไปเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่ถึงลมมันแรงเครื่องยังไม่ร้อนด้วย ถามว่า120หน้าไม้ผมมันอ่อนนะทุกคนนะมันก็เลยได้แค่มันก็เลยแบบได้120นะแต่ถ้าแบบ GPS จริงๆอ่ะโกโปรมันน่าจะได้สักประมาณ115นะจากที่100ประมาณ107 108อะไรประมาณนี้แต่ถ้า115ต้องยาวไปแบบ140อ่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราแบบเลิกพูดกันไปก่อนเรื่องรถ เราไปหาหม้อสาวอะไรกันดีกว่าทุกคน ไอ้เกียเมื่อกี้กับโดนเฉียว <laughs> เอ้าตามเพื่อนทันแล้วทุกคนแต่เหลือไอ้คนนึงแม่งยังไม่มาแบบขี่นำไปก่อน ให้ประมาณ ถึงไหนเรื่อง ก็มีเรื่องจะบอกหน่อยก็ว่าแบบตอนแรกผมว่าจะเลิกเรียนนะทุกคนแบบหันมาทำ YouTube แบบเต็มตัวอะไรประมาณนี้นะแบบแต่ว่าผมเห็นแบบไอ้เพื่อนข้างหน้าเนี่ยแบบมันชวนผมมึงต้องไปเรียนนะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะ นั่นแหละทุกคนผมก็เลยแบบว่า เรียนก็เรียนวะ อะไรประมาณนี้แบบว่าดีกว่าแบบว่าดีกว่าไปเรียนกศนใหม่มันจะยากกว่านี้อะไรนะทุกคนนะก็แบบว่า ก็กลับมาเรียนใหม่นะทุกคนตอนแรกก็ว่าจะไม่เรียนแล้วล่ะนะชีวิต แบบว่าแบบตังก็ไม่มีอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็ตังไม่มีทุกคนแบบเติมน้ำมันหมด50แล้วรอเพื่อน ยืมแบบว่ายืมเงินเราอ่ะ ไอ้เหี้ยนั่นอ่ะยืมเงินเราประมาณ 100เมื่อวานก่อนยังไม่ให้เราอยู่แต่ตอนนี้น่าจะทวงแล้วเพราะว่าไม่มีเงินใช้แล้วทุกคนจริงๆ เพื่อแบบว่าพ่อแม่ผมให้ตังค์ไว้อยู่นะทุกคนแต่ว่ามันแบบว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนาะแบบว่า แบบไปกลับเมืองทุกวันแบบผมก็อยากแบบไปนอนหออะไรประมาณนี้แบบมันนอนไม่ได้นะทุกคนนะเพราะว่ามัน เปลืองตังค์ด้วยทุกคนแบบว่า ไอ้นี่ไอ้แต่ผมว่าไปนอนหอมันน่าจะไม่เปลืองนะทุกคนนะแต่ว่าไปกลับเนี่ยน่าจะเปลืองกว่าอะไรประมาณนี้นะทุกคน นั่นแหละ ก็ ไม่มีอะไรมากหรอกเฮีย ก็แบบ ดูกันไปก่อนนะทุกคน ดีไม่ดีก็ผมก็ได้ไปกลับอย่างเงี้ยทุกวันน่ะ นั่นแหละแต่ว่าถามว่ารถเรามันจะสู้ไหมผมว่าไม่สู้อ่ะด้วยการแบบว่าขับของผมอย่างนี้นะทุกวันน่ะอะไรประมาณนี้ทุกคนขับแบบว่าโอ้120แบบไปถึง103อ่ะขับกลับบ้านทุกวันอ่ะผมว่า ผมน่าจะขับแบบเบาๆกว่านี้หน่อยนะต่อไปแต่ว่าตอนนี้รีบไงก็เลยแบบเล่นเป็นร้อยเลย แต่ว่าเพื่อนผมน่าจะขับอยู่ประมาณ90จริงเพราะว่า110ตัวใหม่ใช่ไหม มันก็หน้าไม้แข็งกว่าเรามันวัดสเตอร์หน้านอก หน้าไม้แบบตรงเป๊ะเลยประมาณ9ใช่ ได้แหละทุกคนเดี๋ยวตัดภาพไปเจออยู่ไปเจอโรงเรียนเลย เจอ อ๋อโอเคเด็กน้อย อุ้ยไม่ใช่เด็กน้อยนี่เหี้ยแบบน้อย เฮ้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เอามาแบบสวยเหี้ย แต่เราทำอะไรเขาไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยไปดีกว่า ได้หนึ่งช็อตแล้วไอ้เหี้ย ได้หนึ่งช็อตแล้ว อย่าไปเลย ยังไม่ถึงโรงเรียนซ้ำไอ้เหี้ย จะจบไปแล้วกูปีนี้เหี้ย ใจแตกตายแล้ว นี่ นี่ผม มาโรงเรียนนี่ไม่ใช่อะไรทุกคนมาส่องสาวไอ้สัตว์นี่คือความสุขนะเนี่ยนี่คือกำลังใจตอนเรามาโรงเรียนนะทุกคนนะจัก จริงๆแล้วไม่ใช่ เรามาเรียนนะทุกคนเราเป็นเด็กดีนะนั่นแหละทุกคน หัดเป็นเด็กดีหน่อยนะทุกคน <laughs> อย่าไปหาสองสาวหลาย พ่อแม่เขาจะด่าปล่อยให้เขาลูกเขามีอนาคตมั่งไม่ใช่ไปหาสองสาวนี่ก็เท่เรื่องอะไรนี่ เจ็ดเคสกอย <laughs> ไปทุกคนไปโรงเรียนกันดีกว่า แปลกว่ะกูมาถึงทางตรงนี้ที่ไรเครื่องกูร้อนทุกทีเลย เอาแบบว่าแบบ สั่นทั้งคันนะทุกคนนะโอ้เนี่ยเห็นไหม แปลกป่ะ เดี๋ยวไปรีบไปรีบไป เอ้ยเพื่อนมึงหันมองกระจกหลังหน่อยบอกเว้ย เออเอออ่ะแทบเบรกเบรกเบรกพวกเบรก ไอ้เหี้ยเบรกกันอยู่ ผมว่าต่อไปน่าจะแสลกลมนะไอ้เหี้ยเออ ว้าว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  เย็ดเคซูมซูมซูมไปไกลซูมไปไกล ซูมใกล้ซูมใกล้ นี่อาจกินโตโตนิโกนี่โน เออเพื่อนเรา โอ้ขาดำชิบหายเลยเหี้ย น่าจะเป็น เอเอาว่ะ ไอ้เหี้ยมีแต่สาวต้นนี่ เย็ดเคยนี่คือกำลังใจในการมาโรงเรียนนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่ละ อะไรนะให้รอไหมโอ้ไม่ต้องรอพี่แล้วน้อง พี่แบบไปง่ายเฉลียวเฉลียวแล้วน้องไม่ต้องให้พี่รอนะเออ เออเขาจะเลี้ยวก็ปล่อยเบรกเขาเลี้ยวหน่อยเฮ้ย โอ้โห ตัดหน้ารถตู้ ไม่ทันไม่ทันทันอยู่แล้วทันอยู่แล้ว ฉับเออ ไอ้สัตว์ <laughs> โอ้ไม่นะดูเลยซูมเข้าไปซูมเข้าไปซูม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  เหี้ย เหี้ย มาเราสาวโดยเฉพาะไอ้สัตว์ <laughs> ซูมซูมซูมเข้าไปน้องซูมเข้าไปซูมซูมซูม เออเออนี่แหละโอ้ความฝันปีเดียวความสุขของเอกด้วยที่โดนนอน ได้ได้ โอ้สุดยอดไอ้เหี้ย เหี้ยใจสั่นเลยเหี้ย ไม่อะไรหนาว โอเคมาถึงโรงเรียนละ ไอ้สัตว์เข้าโรงเรียน8 โมงไอ้เหี้ยเออสุดยอดจัดเลยเพื่อนกูจะอยู่แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นนะพี่ชายขอไปก่อนนะ โอเค ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ